โรงเรียนบ้านห้วยแคนโนนสูง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 3 ภายใต้การบริหารงานของนางไพรดา อวิรุทธพานิช เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา จำนวนบุคลากรทั้งหมด 18 คน จำแนกเป็น ข้าราชการครู 13 คน พนักงานราชการ 1 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน และนักการภารโรง 2 คน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนในปีการศึกษา 2563 ทั้งหมด 195 คน นวัตกรรมเพื่อสุขภาวะที่ดีของโรงเรียนบ้านห้วยแคนโนนสูง ด้วย Happy Model ความเป็นมาของนวัตกรรม Happy Model สถานการณ์ของประเทศไทยในปัจจุบัน พบว่าความสามารถในการแข่งขันของประเทศ และคุณภาพของเด็กและเยาวชน มีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งโรงเรียนเป็นจุดเริ่มต้นของการปลูกฝังความรู้ เจตคติ และพฤติกรรมทุกด้าน แก่เด็ก ดังนั้น โรงเรียนจึงเป็นสถานที่ที่สำคัญมากต่อการสร้างเสริมคุณภาพและการป้องกันโรค จากความสำคัญดังกล่าว โรงเรียนบ้านห้วยแคนโนนสูง ได้ใช้นวัตกรรมเพื่อให้นักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยแคนโนนสูง เป็นโรงเรียนสุขภาวะในปีการศึกษา 2563 จึงได้รูปแบบการบริหารจัดการโรงเรียนสุขภาวะแบบ Happy Model ให้เป็นรูปแบบในการดำเนินงาน การพัฒนา และการบริหารจัดการให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ กลยุทธ์ของโรงเรียนภายในปี 2564 โรงเรียนบ้านห้วยแคนโนนสูง มีสุขภาวะที่สมบูรณ์ ทั้งร่างกาย จิตใจ สังคม และสติปัญญา โรงเรียนได้รับการพัฒนาสุขภาวะแบบองค์รวม ด้วยบรรยากาศสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ โดยมีครอบครัวและชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม สนับสนุนการจัดการศึกษา อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข การออกแบบผลงานนวัตกรรม โรงเรียนบ้านห้วยแคนโนนสูง ได้เห็นความสำคัญของสุขภาวะที่ดีของนักเรียน ให้มีการวางแผนดูแลตัวเอง มีทักษะกระบวนการทำงาน มีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น มีจิตสาธารณะต่อชุมชนและประเทศชาติ จากความสำคัญดังกล่าว โรงเรียนบ้านห้วยแคนโนนสูง ได้ใช้นวัตกรรม โรงเรียนสุขภาวะปีการศึกษา 2563 ได้พัฒนารูปแบบการบริหารจัดการโรงเรียนสุขภาวะแบบ Happy Model โดยการออกแบบผลงานแปลงผักลอยฟ้าปลอดสารพิษเป็นนวัตกรรม Happy Model ดังนี้ การดำเนินงานตามกิจกรรม 1. ศึกษาสภาพปัญหาและความต้องการในการดำเนินงาน 2. ศึกษาหลักสูตรแกนกลางและหลักสูตรที่เกี่ยวข้อง 3. ศึกษาสภาพบริบทปัญหาความต้องการของนักเรียนและชุมชน 4. ศึกษาเป้าหมายความต้องการของผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง 5. ประชุมครูและบุคลากรในสถานศึกษา แต่งตั้งผู้รับผิดชอบ 6. ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองนักเรียน 7. ชี้แจงและสร้างความรู้ความเข้าใจกับนักเรียน ผ่านระบบสภานักเรียน 8. จัดทำแปลงผักลอยฟ้าปลอดสารพิษ ประสิทธิภาพของการดำเนินงาน โรงเรียนบ้านห้วยแคนโนนสูง ได้ดำเนินการตามรูปแบบการบริหารจัดการโรงเรียนสุขภาวะแบบ Happy Model จนประสบความสำเร็จ ส่งผลให้ผู้เรียนมีสุขภาวะที่ดีดังนี้ H Health สุขภาพ นักเรียนมีสุขภาพที่แข็งแรง มีน้ำหนัก ส่วนสูงตามเกณฑ์มาตรฐาน ได้รับอาหารกลางวันที่มีคุณภาพ ส่งผลให้มีการพัฒนาด้านการเรียนที่ดีขึ้น A Ability ความมีทักษะ จากกิจกรรมปลูกผักลอยฟ้าปลอดสารพิษ ส่งผลให้นักเรียนมีทักษะและกระบวนการทำงานเป็นอย่างดี รู้จักเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ให้ถูกกับงาน เลือกชนิดของผักที่จะนำมาปลูกในแปลงได้อย่างเหมาะสม P Plan การวางแผน นักเรียนได้เรียนรู้การวางแผนการทำงานที่เป็นระบบ ร่วมกับเพื่อนๆในชั้นเรียน P Public Mind จิตสาธารณะ นักเรียนได้แสดงออกทางจิตใจ รู้จักช่วยเหลือและแบ่งปันผู้อื่น ทั้งทางตรงและทางอ้อม โดยนำผลผลิตที่มีจำนวนมาก และเหลือจากทำอาหารกลางวันในโรงเรียน ขายให้กับชุมชนในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาด Y Yourself ตัวเอง จากกิจกรรมปลูกผักลอยฟ้าปลอดสารพิษ ส่งผลให้นักเรียนรู้จักวางแผนการรักษาสุขภาพตนเอง ให้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น การใช้ทรัพยากร จากกิจกรรมปลูกผักลอยฟ้าปลอดสารพิษ โรงเรียนบ้านห้วยแคนโนนสูง ได้ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าและประหยัด ได้นำเศษวัสดุเหลือใช้ในโรงเรียนมาทำแปลงผัก และนำใบไม้มาทำปุ๋ยหมักสำหรับปลูกผัก เป็นการประหยัดรายจ่าย ทำให้โรงเรียนมีผลผลิตที่หลากหลาย ประโยชน์ที่ได้รับ กระบวนการพัฒนาผลงานด้วย Happy Model มีประโยชน์ดังนี้ 1. ประโยชน์ต่อผู้เรียน นักเรียนมีสุขภาพแข็งแรง มีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์มาตรฐาน ได้รับอาหารกลางวันที่มีคุณภาพและปลอดภัยอย่างพอเพียง ส่งผลให้มีการพัฒนาด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ ด้านจิตใจ และด้านสติปัญญาที่ดี ทำให้มีการพัฒนาด้านการเรียนที่ดีขึ้น นักเรียนมีทักษะและกระบวนการทำงานได้เป็นอย่างดี มีการวางแผนการทำงานอย่างเป็นระบบร่วมกันกับเพื่อนๆในชั้นเรียน ประโยชน์ต่อสถานศึกษา โรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ให้นักเรียนได้ศึกษาและลงมือปฏิบัติ ประโยชน์ต่อชุมชน ชุมชนได้ซื้อผักที่มีประโยชน์และปลอดสารพิษ ในราคาถูก ประโยชน์ต่อหน่วยงานอื่น ใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ให้ศึกษาดูงาน ปัจจัยความสำเร็จในการพัฒนาผลงานด้วย Happy Model เกิดขึ้นได้ด้วยความร่วมมือจากทุกๆฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นนักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้บริหาร คณะครู ตลอดจนผู้นำชุมชน และผู้ปกครองนักเรียน ทุกๆคน